ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ MeawStreamer อีกแล้ว วันนี้เรามีเทคนิคดีๆในการเช็คมูลค่าฟาร์ม เช็คมูลค่าเหรียญ LUMI มาฝากเพื่อนๆกันสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้แล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเราสามารถไปเช็คได้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ เบราว์เซอร์ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะ แล้วเราก็จะไปที่ การเช็คมูลค่าฟาร์มกันก่อน มูลค่าฟาร์ม เราจะใช้ตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า lorenboard.financial นะคะ ซึ่งเดี๋ยว เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้เพื่อนๆนะคะ สามารถกดเข้าไปเช็คกันได้ วิธีการเช็คก็ง่ายๆเลย เมื่อเราเข้ามาที่ loren.financial แล้วก็ _general_home นะคะ เราก็จะใช้ address ของกระเป๋าตังของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น MetaMask หรือว่าเป็น Bitkub Next นะ แต่ในที่นี้ของเราใช้ Bitkub Next เราก็จะใช้ Bitkub Next สาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็คือเราจะเข้าไปที่ Bitkub Next ของเรานะคะ แล้วก็กดที่ด้านบนนะคะ มุมตรงนี้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็มาก๊อปที่ address กระเป๋าของเรานะคะ ไปกดคัดลอกได้เลยนะ แล้วก็เอาตัวaddress ที่เราคัดลอกเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ try dashboard without connecting wallet นะคะ ก็ตรงช่องนี้เนี่ยนะ ก็คือวาง แล้วเขาก็จะมีให้เรามาเลือกว่าเราจะเป็นกระเป๋าของเราคือกระเป๋าอะไรนะคะ ตอนนี้ก็เป็น Bitkub Next นะคะBitkub Chain นะคะ ซึ่งเราก็กดแล้วเราก็กด let's go ได้เลยค่ะ แล้วระหว่างนี้เราก็ต้องรอเขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอเราไปดูวิธีการเช็คมูลค่า LUMI ในแต่ละวันในเวลานั้นนะคะ ด้วยแอปเดียวกันก็คือ Lorenboard เหมือนกันนะคะ โดยที่เพื่อนๆน่ะสามารถเข้าไปเช็คได้ที่dex.loremboard.financial แล้วก็under ไม่ใช่ <laughs> slash ไม่ใช่ underscore slash trade นะคะ มันจะเป็นตารางเทรดขึ้นมานะคะของ Lorem นะคะ เพื่อนๆสามารถเอามาดูได้ฟรีเหมือนกันนะ โดยพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะมาคลิกตรงนี้นะคะ จะมีให้เปลี่ยนมูลค่าของเหรียญที่เราออกเปลี่ยนว่าเราจะดูเหรียญอะไรนะ ซึ่งเราจะดู LUMI นะคะ เราสามารถติ๊กที่ LUMI ได้เลย แล้วเขาก็จะประมวลผลออกมาเป็นตัวนี้ นั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆเห็น นะคะ ก็ราคาในเวลานั้นนะคะ ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงมุมนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ นั่นก็คือ 1.02951 USDT นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ใครที่ได้ LUMI มาในราคาที่ถูกกว่านั้นนะ ตอนนี้ก็คือ 30 บาทแล้วนะ ดีใจกับเพื่อนๆด้วย โอเค งั้นแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ จะเป็นเงินไทยเนี่ยกี่บาท เราก็สามารถคอปนะคะตรงนี้ ได้เลย แล้วก็ไปที่หน้า Google หรือว่าเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆมีนะคะ พิมพ์ว่าแปลงค่าเงิน US นะคะ แล้วก็เอาตัวที่เราวางเนี่ย ที่เราก๊อปมาวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะเห็นเป็นมูลค่าเงินบาทนะคะ ซึ่งตอนนี้คือ 34 บาทจุด40 สตางค์ ว้าว แค่นี้เองนะ ง่ายไหมอ๋อ ง่ายนะคะ นิดเดียวเองง่ายๆนะ เดี๋ยวเรากลับไปดูว่ามูลค่าฟาร์มของเราเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะ โอเค เรากลับมาดูกันค่ะ ว่าตอนนี้เรามีมูลค่าฟาร์มเท่าไหร่นะ ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าเขาจะบอกว่ามูลค่ารวมในกระเป๋าเราตอนนี้เนี่ย มีทั้งหมดกี่ USD นะคะ หรือว่ามีกี่บาทนะคะ ก็ขึ้นออกมาเป็นเงินบาทให้เราได้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ ในฟาร์มเท่าไหร่นะคะ มูลค่าสูงสุดของฟาร์มที่เคยทำไว้นะคะ เท่าไหร่ แล้วก็ รายได้รอรับอะไรแบบนี้ก็คือสรุปให้เราหมดเลย ซึ่งมันจะบอกหมดเลยว่าเรา มีสินทรัพย์ในกระเป๋าของเราเนี่ยกี่บาทนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะ ทำได้ง่ายๆนะ ลิงก์เนี่ยทิ้งไว้ให้ข้างล่างหมดแล้วนะ แล้วยังไงถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็ถูกใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ วันนี้MeawStreamer ไปแล้ว สวัสดีค่ะ